เราหนึ่งคนยอมลำบากเพียงเพื่อให้หมื่นสรรพสัตว์ได้รอดพ้น พระโอวาท พระโพธิสัตว์กวนอิม สิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่านมานั่งประชุมธรรมร่วมกันอยู่ในวันนี้ คือปลดปล่อยสรรพสัตว์ใช่หรือไม่ ปลดปล่อยเขาจากการเบียดเบียนทำร้าย และการเข่นฆ่าประหัตประหาร เพียงเพื่อบำรุงเลี้ยงตัวเอง เพียงคนเดียวจิตที่ยิ่งใหญ่แห่งความเมตตาคืออะไร คือจิตใจที่ทนไม่ได้ที่จะเห็นเวไนยสัตว์ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ต้องทุกข์ทรมานไปมากยิ่งขึ้น เพราะการประหัตประหาร เพราะการที่เราอยากลิ้มลอง เพราะการที่เราติดในรสชาติ เราจะไม่ยอมทำเด็ดขาดถ้าจิตใจนั้นเกิดขึ้นในใจของเราถึงแม้เราจะเต็มไปด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมาย แต่การช่วยเหลือสรรพสัตว์ไม่เคยอยู่นอกเหนือความตั้งใจที่เราจะทำลาย ยังคงวนเวียนในใจเราอยู่เสมอ เพราะอะไรมนุษย์ทุกคนต้องมีเวรกรรม สรรพสัตว์ก็มีเวรกรรมเฉกเช่นเดียวกัน เมื่อเขามีเวรกรรมต้องกลับมาชดใช้กรรมที่เขาได้ก่อเราจะไม่เป็นหนึ่งในผู้ที่ซ้ำเติมบาปกรรมของเขา หรือเหยียบย่ำความเป็นสรรพสัตว์ของเขา ด้วยการเข่นฆ่าประหัตประหาร เพียงเพื่อให้เราได้ลิ้มลอง เราหนึ่งคนยอมลำบาก ยอมอดทน ยอมถูกคนอื่นถากถาง เพียงเพื่อให้หมื่นสรรพสัตว์ได้รอดพ้น เราจะไม่เป็นผู้เหยียบย่ำทำลายเขา ด้วยจิตใจที่ไร้ความเมตตากรุณาปราณีฉะนั้นอย่ายอมให้แค่ความยากลำบาก คนดูถูก คนเหยียดหยาม มาทำให้จิตใจอันเมตตาของท่านเลือนหายไปเด็ดขาด ไม่ว่าจะยากลำบาก ไม่ว่าจะเจ็บทุกข์จนตัวตาย ก็จะไม่ยอมเบียดเบียนสรรพสัตว์ แต่บ่อยครั้งที่พบความยากลำบาก ท่านกลับไม่คิดในทางที่ดี กลับคิดร้าย คิดประชดเจอเรื่องครั้งหนึ่ง เจออุปสรรคความยากลำบากอีกครั้งหนึ่ง จิตใจก็ไม่สามารถตั้งมั่นได้ สติปัญญาก็เริ่มสั่นคลอน ไม่รู้จะคิดดีไปทำไม คนรอบข้างก็เอาแต่ว่าทำดีไปเพื่อประโยชน์อะไร ไม่มีใครเข้าใจ แถมทำจนสุดกำลังแล้ว ยังถูกติถูกต่อว่าให้เจ็บช้ำน้ำใจความคิดเช่นนี้ย่อมทำลายเนื้อนาบุญกุศล เมื่อยามท้อใช้สติปัญญาคิดไตร่ตรองให้ดี อย่าปล่อยให้ความคิดชั่วแล่นที่ เลวร้าย ที่กระเรียกระราดมาดึงพาให้จิตใจเราต้องตกต่ำหม่นหมองไปเลย เมื่อไหร่ที่ท้อจงเอาความท้อความทุกข์นั้นมาให้เรา ก็ได้นะ ทนไม่ได้รับอะไรไม่ได้ เรายินดีช่วยรับ หากเราเพียงคนเดียวสามารถรับทุกข์แทนเวไนยสัตว์ทั้งปวงได้ เราจะเป็นผู้แบกรับ เพื่อให้ท่านก้าวบำเพ็ญได้อย่างสุขสบาย หากเจ้ากรรมนายเวรต้องมาทำให้ท่านเจ็บปวด เราขอเจ็บปวดแทนดีกว่า วันนี้เราช่วยแบกรับ เราช่วยรับทุกท่านได้ แต่ท่านต้องสัญญากับเราว่า จะไม่สร้างกรรมอีก จะไม่ผูกกรรมอีก ปณิธานตั้งไว้จะไม่ผิดพลาดอีก แม้ความทุกข์นั้นจะเจ็บปวด เราจะช่วยรับไว้ทั้งหมดสิ้น ทุกผู้ทุกคนจงจำให้ดีนะ รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจให้แข็งแรง สิ่งใดที่เป็นพืชผักจงทานให้มาก อย่าติดในรสของปลอม เพราะของที่ปรุงแต่งนั้นย่อมไม่อาจช่วยให้เกิดประโยชน์อะไรได้เท่ากับของที่เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติย่อมช่วยธรรมชาติ ธรรมชาติย่อมเอื้อธรรมชาติในกายเรา ถูกหรือไม่ ของปรุงแต่งย่อมมีแต่ทำให้กายเรานั้นหม่นหมองและยึดติด รักษากายรักษาใจให้ดีนะ อย่าลืมว่าทุกเวไนยยังอีกมาก วันนี้เราแบกรับทุกข์ของทุกท่านไว้ที่ตัวเราแล้ว ต่อไปจงพร้อมที่จะไปฝ่าฟันและฉุดช่วยเวไนย แบกรับทุกข์แห่งเวไนยให้จงได้ เพราะจิตแห่งโพธิสัตว์ไม่เคยกลัวความทุกข์ของผู้ใด ยิ่งเจอใครทุกข์ยิ่งต้องเข้าฉุดช่วยเหลือ นี่คือจิตแห่งโพธิสัตว์ ตั้งใจบำเพ็ญให้ดี อย่าดื้อรั้น อย่าเอาแต่ใจ อย่ายึดมั่นว่าตัวเองเก่ง เรารู้ว่าทุกท่านเก่ง แต่เก่งแล้วทำให้ยึดมั่น ทำให้หลงผิด ไม่ใช่ทางที่ถูกในการบำเพ็ญเลย เข้าใจหรือไม่